สวัสดีครับท่าน ผู้ฟังการติวจากอาจารย์ววิชาการนะครับสำหรับในการเตรียมสอบปลัดอำเภอ วันนี้อาจารย์ก็จะมา ขึ้นรายละเอียด ในเรื่องของทะเบียนนิติกรรม นะครับ ทะเบียนนิติกรรมที่สำคัญ นะครับ ถ้าอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยจะอยู่ในส่วนของเอกเทศสัญญา อาจารย์ขอเล่าประเด็นก่อนว่า ส่วนที่เราจะเรียนเนี่ยจะมีเพียงซื้อขาย แลกเปลี่ยน ให้และก็จำนอง4ประเภท เท่านั้น เพราะถึงแม้ว่าจะมีนิติกรรมอย่างอื่น ก็ตาม เช่นเรื่องของการจำนำ นะครับการ เช่าซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นนิติกรรมที่มีสัญญา ต่อกัน สองฝ่ายนะครับ ทำไมเราถึงไม่เรียนตรงนั้นทำไมอาจารย์ถึงโฟกัสเท่านี้ นี่คือสิ่ง ที่เราเรียน และถูกต้องที่สุดเพราะ มีแค่4อย่างนี้เท่านั้นที่เกี่ยวกับอำเภอหรือนายอำเภอครับ นอกนั้นไม่เกี่ยว นอกนั้นเขาก็ว่าตามไปในส่วนนิติกรรมของเขา ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเอกชนกับเอกชนแต่ คือซื้อขายแลกเปลี่ยนให้จำนองเนี่ยเขาต้องมาจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ถ้าใครเรียนนิติศาสตร์มาจะเข้าใจข้อนี้ดี นะครับ ทีนี้ ตัวไฮไลท์ที่สำคัญ มีอยู่4อย่างนี้ ภาพในการจำ ถ้าหมายถึงนิติกรรม นะครับ ทะเบียนนิติกรรมที่อยู่ในหมวดหมู่ของงานทะเบียนทั่วไปเนี่ยที่เรากำลังเรียนเนี่ย ให้เรานึกถึง การซื้อขาย การแลกเปลี่ยนการให้และการจำนอง เท่านั้นและอาจารย์เพิ่มมาอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของ ค่าธรรมเนียม ถ้าเขามาจดทะเบียนซื้อขายแลกเปลี่ยนให้จำนอง นะครับ เราก็ต้องเก็บค่าธรรมเนียมตามที่กำหนดไว้เพราะนั้น ประเด็นสำคัญจะมีอยู่เพียง5ส่วนเท่านี้ และเมื่อเราเรียนเรื่องของซื้อขายแลกเปลี่ยนให้จำนอง แล้ว4ประเภท อาจารย์จะไม่กล่าวถึงอีกในส่วนของอะไรครับ ประมวลกฎหมายแพ่ง คือเราต้องสอบประมวลกฎหมายแพ่งประมวลกฎหมายอาญา ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาใช่ไหมทีนี้ในส่วนของแพ่ง ที่เรากำลังจะเรียนในอนาคตน่ะ ซึ่งอาจารย์บรรจุไว้ในเล่มที่10อาจารย์จะไม่กล่าวถึงเรื่องของซื้อขายแลกเปลี่ยนให้และจำนองนี้อีก เพราะมันจะไปซ้ำกันก็ถือว่าท่านเรียนในเรื่องของทะเบียนนิติกรรมนี้แล้ว คิดเป็น concept ง่ายๆอย่างนี้เพราะฉะนั้น ถ้าทำอย่างเงี้ยหนังสือมันก็จะหนามากแล้วเราก็ไปอ่านในเรื่องเดียวกัน2ที่คือ1อ่านในเรื่องของทะเบียนนิติกรรม2คุณก็ต้องไปอ่านในทะเบียนของประมวลกฎหมายแพ่งอีก ซึ่ง มันก็ไม่ได้เกิดผลดีเพราะอ่านที่เดียวก็พอนะครับเมื่อเข้าใจตรงกันเรามาขึ้นกันนะครับ ทะเบียนนิติกรรมหมายถึง การใดๆอันทำลงโดยชอบด้วยกฎหมายด้วยสมัครใจมุ่งโดยตรงต่อการผูกนิติสัมพันธ์ ขึ้นระหว่างบุคคลเพื่อจะก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนหรือระงับซึ่งสิทธิ์ ถูกกำหนดไว้ในมาตรา149ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นี่คือความหมายของนิติกรรมจำแค่นี้ก็พอนะครับ เขาบอกว่างานทะเบียนนิติกรรมที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมการอำเภอ ปัจจุบันกรมการอำเภอเนี่ยอำนาจของเขาถูกโอนไปให้ของนายอำเภอ แล้วนะครับตามที่เราเรียนมาใน พระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ ในปัจจุบันเนี่ย ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยได้แก่1ซื้อขายจะรวมทั้งขายฝากด้วย2แลกเปลี่ยน3ให้4จำนอง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ในฐานะที่เราจะสอบปลัดอำเภอและฐานะที่เราเป็นผู้ช่วยในอำเภอเนี่ย ประเด็นของนิติกรรมเราจะเรียนอยู่แค่นี้เราจะไปเรียนสเปะสปะคิดว่าเหมารวมหมดเช่น สัญญาเช่าซื้อสัญญาจ้างแรงงานการจำนำ อย่างเงี้ยการฝากทรัพย์เป็นเรื่องของนิติกรรมทั้งหมดมันไม่ใช่ นะครับตรงส่วนนั้นต้องนำไปบรรจุไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ต่างหาก นี่คือความจริงที่ถูกต้องนะครับลูกศิษย์ วรรคถัดมานะครับ อาจารย์ก็เลยคอมเมนต์ให้พวกเราว่าฉะนั้น ถ้ากล่าวถึงเรื่องของนิติกรรม ที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของนายอำเภอแล้วจะมีเพียง4อย่างนี้เท่านั้นเห็นไหม ก็มาขึ้นเรื่องแรกกันเลยนะครับเรื่องของซื้อขาย ความหมายตามตัวบทเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ อันว่าซื้อขายนั้นคือสัญญาซึ่งบุคคลฝ่ายหนึ่งเรียกว่าผู้ขาย โอนกรรมสิทธิ์แห่งทรัพย์สินให้แก่บุคคลอีกฝ่ายหนึ่งเรียกว่าผู้ซื้อ และผู้ซื้อตกลงว่าจะใช้ราคาทรัพย์สินนั้นให้แก่ผู้ขาย เพราะฉะนั้นสัญญาซื้อขายจะมีบุคคล สองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเรียกว่าผู้ขายอีกฝ่ายหนึ่งเรียกว่าผู้ซื้อ การกระทำคืออะไรครับ ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยตกลง นะ ผู้ซื้อตกลงว่าจะใช้ราคาทรัพย์สินนั้นให้แก่ ผู้ขายใช้ราคาทรัพย์สินในปัจจุบันหมายถึงเงิน นะครับ จากบทบัญญัติเนี่ยทำให้เรา ขยายความเรื่องของสัญญาซื้อขายดังนี้ครับ 1. สัญญาซื้อขายเนี่ยเป็นสัญญาต่างตอบแทนคือคนหนึ่งเป็นผู้ขายเอาของให้ อีกคนหนึ่งเป็นผู้ซื้อเอาเงินให้ เป็นสัญญาต่างตอบแทน 2. สัญญาซื้อขายเป็นสัญญาที่ผู้ขายโอนกรรมสิทธิ์แห่งทรัพย์สิน ที่ซื้อขายกันให้แก่ผู้ซื้อหมายถึงว่า เราไปซื้อรถยนต์คันหนึ่ง อย่างเงี้ยเจ้าของรถยนต์ก็ต้องโอนกรรมสิทธิ์ในรถยนต์คันนั้นมาให้เรา เราก็จะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์อันนี้เขาพูดเรื่องกรรมสิทธิ์อาจารย์ยกตัวอย่างให้เราดูอย่างนี้นะครับ 3ครับ สัญญาซื้อขายเป็นสัญญาฝ่ายผู้ซื้อ นะครับตกลงจะใช้ราคาทรัพย์สินนั้นให้แก่ผู้ขาย คำว่าราคาหมายถึงตัวเงินในปัจจุบัน อย่างเราไปซื้อรถซื้อบ้านอย่างเงี้ย เราเป็นผู้ซื้อเราก็ต้องใช้ราคาทรัพย์สินไอ้ราคาทรัพย์สินในปัจจุบันเนี่ย ก็คือตัวเงินนั่นแหละ คงไม่มีใครหรอกครับเอาข้าวไปซื้อบ้าน เอาข้าวไปแลกกับรถก็คงไม่มีใครเอาในปัจจุบันนะครับ 4. ในตัวบทใช้คำว่าตกลงว่าจะใช้ราคา นะครับตกลงให้สัญญาซื้อขายเพียงผู้ซื้อและผู้ขายตกลงเพียงว่าจะ ใช้ราคาทรัพย์สินให้แก่กันนั้นก็เป็นสัญญาซื้อขายก็ได้เกิดขึ้นแล้วว่า โอเคนะผมจะมาซื้อรถของคุณ อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการพูดกันเป็นวาจาสัญญาซื้อขายก็เกิดขึ้นแล้ว นะครับแต่ส่วนมากในปัจจุบัน การดำเนินการเนี่ย ถ้าเป็นทรัพย์สินที่ราคาแพงขนาดนั้น เขาค่อยทำเป็นสัญญา คือเป็นหนังสือนะครับ ข้อ5เรื่องเรือและแพ ก็ กฎหมายบอกว่าให้จดข้อความในสัญญาทะเบียนนิติกรรมแล้วบันทึกในต้นขั้วปค34นะครับและตัวสัญญาให้นายอำเภอลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐาน นะครับ ทีนี้ไฮไลท์ประเด็นสำคัญของสัญญาซื้อขายอีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ ถ้าไม่ได้ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่เป็นโมฆะ ซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นะครับ วิธีนี้ให้ใช้ถึง ซื้อขายเรือระวางตั้งแต่5ตันขึ้นไป หรือซื้อขายแพ และสัตว์พาหนะด้วยเพราะนั้น ประเด็นข้อนี้นะครับได้มีการชำระใหม่ เมื่อก่อนเนี่ยเรือต้องมี6ตัน ตอนนี้เรือต้อง5ตันขึ้นไปก็ต้อง จดทะเบียน ถ้าไม่จดทะเบียนก็เป็นโมฆะ นะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องมาแยกความหมายการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นี้ก่อนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยหมายถึงการซื้อขายที่ดิน นะครับและทรัพย์อันติดอยู่กับที่ดินที่มีลักษณะเป็นการถาวร ก็คือเช่นบ้านเนี่ย ก็ติดอยู่กับที่ดินนะครับสอง เรือที่มีระวางตั้งแต่5ตันขึ้นไป ถ้า4ตัน3ตัน2ตันก็ไม่ต้องจดทะเบียนก็ซื้อขายกันได้เลย หน้าที่ของเราเนี่ยแหละครับคือการจดทะเบียน แพ นะครับหมายความเฉพาะแพที่เป็นที่อยู่อาศัยของคนเท่านั้น ไม่รวมถึงแพซุงและแพไม้ไผ่ ปัจจุบันนี้ก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับการซื้อขายแพ4ก็คือสัตว์พาหนะ นะ ตามพระราชบัญญัติสัตว์พาหนะนะครับได้แก่ช้างม้าโคกระบือล่อลา6ประเภทนี้เท่านั้น ถ้ามีการซื้อขาย ต้องจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ก็ท่านนี่แหละครับเป็นปลัดอำเภอ ฝ่ายทะเบียนและบัตรถ้าเขามาซื้อ ช้างม้าโคกระบือล่อลา เราก็ต้องรับจดทะเบียนให้เขา มันเป็นการบันทึก สลักหลัง ลงเพื่อเป็นหลักฐานแก่กันนะครับ ก็ จบไปแล้วในเรื่องของสัญญา ซื้อขายทีนี้อาจารย์ก็จะมาขึ้นเรื่องของ สัญญาแลกเปลี่ยน เป็นเรื่องง่ายๆนะครับเขาบอกว่าอันว่าแลกเปลี่ยนกฎหมายบัญญัติไว้อย่างนี้นะครับ นั้นคือสัญญาซึ่งคู่กรณีต่างโอนกรรมสิทธิ์แห่งทรัพย์สินให้แก่กันและกัน บัญญัติไว้เท่านี้ สั้นๆง่ายๆ แลกเปลี่ยนคือเอาของมาแลกเปลี่ยนกันต่างคนต่างโอนกรรมสิทธิ์ให้แก่กันนะ คนหนึ่งเอารถมานะครับคนหนึ่งเอา อะไรก็แล้วแต่มาเขาเรียกว่าการแลกเปลี่ยนกันนะครับปัจจุบันคิดว่าคงไม่มี นะครับ ในเรื่องของสัญญาแลกเปลี่ยนมีแต่น้อยมากทีนี้ ไฮไลท์ของเขาก็คือเรื่องของมาตรา519ในเรื่องของสัญญาแลกเปลี่ยนเนี่ยเขาบอกว่าให้นำบทบัญญัติทั้งหลายในเรื่องของสัญญาซื้อขาย มาใช้กับสัญญาแลกเปลี่ยนเพราะฉะนั้น ที่เราเรียนมาทั้งหมดในเรื่องของซื้อขายเนี่ย ให้นำมาเขาเรียกว่าอะไรครับนำมา apply กับสัญญาแลกเปลี่ยนนี้ด้วยเช่น ถ้าคุณแลกเปลี่ยนอสังหาริมทรัพย์ คุณเอาที่ดินไปแลกเปลี่ยนกันต้องอะไรครับต้องจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นี่คือความหมายของคำว่า ให้นำ ในส่วนของสัญญาซื้อขายเนี่ยมาใช้กับสัญญาแลกเปลี่ยน หรือ คุณเอาเรือตั้งแต่5 ตันขึ้นไปมาแลกเปลี่ยนกัน คุณก็ต้องนำไปจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ คุณแลกเปลี่ยนแพ นะคุณแลกเปลี่ยนสัตว์พาหนะ ก็คือช้างม้าโคกระบือล่อลา คุณก็ต้องนำไปจดทะเบียนต่อ พนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ และความหมายอื่นๆเช่น สัญญาซื้อขายเป็นสัญญาต่างตอบแทนเพราะฉะนั้นสัญญาแลกเปลี่ยนก็ต้องเป็นสัญญาต่างตอบแทนคือต่างคนต่างเอาของมาแลกเปลี่ยนกัน นะครับตัวนี้เป็นหลักที่กำหนดไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นะแต่มีความจำเป็นที่เราต้องเรียนเพราะเขาต้องนำมาจดทะเบียนกับใครครับนายอำเภอ3ครับเป็นเรื่องของสัญญาให้ อันนี้จะใช้เยอะอยู่ในปัจจุบันเช่นพ่อแม่ให้ที่นาที่ดินกับลูกเนี่ยเวลาสลักหลังเนี่ย จะสลักหลังคำว่าให้ นะครับ โดยส่วนมากถ้าไม่ใช่การซื้อขายนะ จะสลักหลังคำว่าให้ไม่เชื่อดูบรรพบุรุษของเราก็ได้ เวลาจะให้ที่ลูก แต่ละคนเนี่ย เขาจะไม่ทำเป็นสัญญาซื้อขายเขาจะทำเป็นสัญญาให้ และให้คุณไปหยิบโฉนดมาดูก็ได้ เผื่อเห็นบางอันนะครับ โฉนดนะที่มีครุฑสีแดงๆนะครับ เอามาดู ก็จะมีการสลักหลังไอ้ตรงเนี้ยคำว่าให้ใครก็มีชื่อของเราอยู่ผู้ให้คือใคร พ่อแม่ของเราทีนี้เราก็ต้องมาเรียนเพราะเขาต้องนำไอ้เรื่องเนี้ย ไปจดทะเบียนมันจะมีตาประทับครุฑ นะรูปสิงห์สีแดงๆประทับตาอยู่ข้างหลังซึ่งตาสิงห์เนี้ย ต้องประทับโดยลงนามของนายอำเภอ เห็นไหม นี่คือเหตุผลที่เราต้องเรียน ตัวบทเขาบอกว่าอย่างนี้ครับลูกศิษย์เขาบอกว่า อันว่าให้นั้นนะ คือสัญญาซึ่งบุคคล คนหนึ่งเรียกว่าผู้ให้ โอนทรัพย์สินของตนให้โดยเสน่หานะแก่บุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่าผู้รับ และผู้รับ ยอมรับเอาทรัพย์สินนั้นเห็นไหม มีคนอยู่สองคนคนหนึ่งคือผู้ให้อีกคนหนึ่งคือผู้รับ โดยวิธีการให้เนี่ยต้องให้โดยเสน่หา โดยเสน่หาคืออะไรครับไม่มีค่าตอบแทน และไอ้คนที่รับเนี่ยมันต้องเต็มใจที่จะรับเอา มันถึงจะครบองค์ประกอบของสัญญาให้ จากบทบัญญัติ เรื่องของสัญญาให้ที่อาจารย์ได้พูดไปเนี่ย เรามาขยายความได้อย่างนี้ครับหนึ่ง เป็นสัญญาต้องมีบุคคลสองฝ่ายคือผู้ให้กับผู้รับ นะสอง ผู้ให้เนี่ยต้องให้โดยเสน่หาซึ่งหมายความว่าผู้รับไม่ต้องเสียอะไรเป็นการตอบแทน จึงจะเป็นสัญญา ให้ นะเพราะนั้น สัญญาให้นะจึงไม่ใช่สัญญาต่างตอบแทนจำไว้นะครับนี่คือข้อสอบ สัญญาให้เนี่ยจึงไม่ใช่สัญญาต่างตอบแทนคือฉันให้คุณ คุณไม่ให้ต้องให้เงินหรืออะไรฉันเป็นการตอบแทนเพราะเมื่อไหร่ที่ฉันให้คุณแล้วคุณให้เงิน ฉันเป็นการตอบแทนมันจะไม่ใช่สัญญาให้มันจะเป็นสัญญาอะไรครับ ซื้อขายไง เห็นไหมคนนึงเอาของให้อีกคนนึงเอาเงินมาให้เป็นการตอบแทน ในลักษณะแลกเปลี่ยนกันเนี่ยมันจะเป็นสัญญาซื้อขายทันทีเพราะฉะนั้น สัญญาให้เนี่ยจะไม่ใช่สัญญาต่างตอบแทนเป็น เรื่องของฉันให้เธอ แต่เพียงผู้เดียวโดยการให้โดยเสน่หานะครับ3ผู้ให้ต้องมีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้น เช่น นายแดง จะเอาที่ดินให้ลูก นายแดงก็ต้องมีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินคือเป็นเจ้าของพูดง่ายๆเป็นเจ้าของ ไม่ใช่ว่าไปเอาทรัพย์สินของคนอื่นที่คุณไม่ได้เป็นเจ้าของอย่างเงี้ย ไม่ได้นะครับ เพราะนั้นก็มี3องค์ประกอบที่อาจารย์ได้เล่ามาคือ1ต้องมีบุคคล2ฝ่าย คือผู้รับกับผู้ให้2ต้องเป็นการให้โดยเสน่หา เมื่อเป็นการให้โดยเสน่หาสัญญาให้เนี่ยจึงไม่ใช่สัญญาต่างตอบแทนและ3ผู้ให้ก็ต้องมีกรรมสิทธิ์ คือเป็นเจ้าของในสิ่งที่จะให้ นะครับ เขาบอกว่าการให้ทรัพย์สินซึ่งถ้าจะซื้อขายกันต้องทำเป็นหนังสือจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ท่านว่าย่อมสมบูรณ์เมื่อได้ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ในกรณีเช่นนี้การให้ย่อมเป็นอันสมบูรณ์โดยมิพักต้องส่งมอบเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นทรัพย์สินที่จะซื้อขายกัน นะครับก็ ต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่พนักงานเจ้าหน้าที่ก็คือนายอำเภอนี่แหละครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องเรียน ถ้าคุณจะให้กันคุณต้องมาให้นายอำเภอลงชื่อ แล้วจะมีครุฑไอตัวสีแดงครับ เขาเรียกว่าตาประทับโทษทีครับตาสิงสีแดงครับประทับลงไป ในสัญญาให้นะครับมันถึงจะครบสมบูรณ์นะครับ ก็จบไปแล้วในเรื่องของสัญญาให้ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของสัญญาจำนองเป็นสัญญาเรื่องสุดท้าย ที่อยู่ในทะเบียนนิติกรรม ที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของนายอำเภอ ตัวบทเขาบอกว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่าการจำนองคือสัญญาซึ่งบุคคลคนหนึ่งเรียกว่าผู้จำนอง เอา ทรัพย์สินตราไว้แก่บุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่าผู้รับจำนอง เป็นประกันการชำระหนี้โดยไม่ส่งมอบทรัพย์สินนั้นให้แก่ผู้รับจำนองเพราะฉะนั้น บุคคล ในเรื่องผู้รับจำนองเนี่ยจะมีอยู่2บุคคล1คือผู้จำนอง2ผู้รับจำนอง ทีนี้เขาบอกว่าการจำนองเนี่ยเป็นการประกันการชำระหนี้ และทรัพย์สินเนี่ยไม่ต้องส่งมอบเพราะนั้นเช่นเราเอาที่ดิน ผืนหนึ่ง ไปจำนอง ถามว่าที่ดินนี้เราต้องส่งมอบไหมไม่มันก็อยู่ของเขา เป็นประกันการชำระหนี้ โดยที่จำนองมันจะหลุดได้ก็ต่อเมื่อคุณไม่ได้ชำระหนี้เขา นี่คือหลักของการจำนองนะครับ ทีนี้ทรัพย์สิน ถัดมานะครับเป็นเรื่องของทรัพย์สินที่จำนองได้1อสังหาริมทรัพย์ ก็ได้แก่ ที่ดิน1ก็คือที่ดิน2ทรัพย์อันติดอยู่กับที่ดินที่มีลักษณะเป็นการถาวร เช่นบ้านเนี่ยครับบ้านก็ติดกับที่ดิน ในลักษณะเป็นการถาวร1ก็คือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่จำนองได้2สังหาริมทรัพย์ที่จำนองได้เนี่ยคือ1เรือกำปั่นหรือเรือมีระวางตั้งแต่6ตันขึ้นไป เรือกลไฟ เรือยนต์มีระวางตั้งแต่5ตันขึ้นไปเห็นไหมครับ ถ้าเรือกำปั่นหรือเรือ ที่มีระวางตั้งแต่6ตันต้องมีระวางตั้งแต่6ตัน ขึ้นไปนะครับทีนี้ ถ้าเรือยนต์เนี่ยมันต้องมีระวางตั้งแต่5ตันขึ้นไป แล้วก็แพ สัตว์พาหนะ นะแล้วก็สังหาริมทรัพย์อื่นๆที่ระบุไว้ว่าสามารถ นำมาจำนองได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จำนองได้ เป็นไปได้ทั้งอสังหาริมทรัพย์และสังหาริมทรัพย์ จำข้อนี้ให้ดีๆ นะครับ ทีนี้อาจารย์ได้คอมเมนต์ตัวขีดเส้นใต้ให้เรานะครับ ประเด็นนี้อาจจะเป็นข้อสอบนะครับเขาบอกว่าส่วนแพนั้นจำนองไม่ได้เพราะ นะไม่มีกฎหมายให้จำนองให้จดทะเบียนแพ จำไว้ให้ดี นี่คือข้อสอบ นะครับ แพเนี่ยจำนองไม่ได้ เพราะไม่มีกฎหมายให้จดทะเบียนแพ นะ ก็จบไปแล้วในส่วนของเรื่องของการจำนองนะครับ ข้อสังเกตในเรื่องการปฏิบัติงานเนี่ยเป็นหลักในการปฏิบัติงานให้เราอ่านเอง สุดท้ายอาจารย์ก็จะมาขึ้นในเรื่องของอัตราค่าธรรมเนียม หลักมีอย่างนี้ครับเขาบอกว่า ทุกครั้งที่มีการทำนิติกรรมที่อำเภอใช่ไหมครับนายอำเภอก็จะเซ็นแล้วประทับ ตาสิงห์สีแดงเนี่ย ก็ต้องมีการเก็บค่าธรรมเนียมดังต่อไปนี้มีอยู่7กรณี นะครับ1ก็คือสัญญามีทุนทรัพย์ ก็คือ100บาทแรกเนี่ย นะ ก็5บาท100บาทหลังหรือเศษของ100ก็ร้อยละ1บาท นะแต่ฉบับหนึ่งต้องไม่เกิน500นะครับ เราก็ไล่ไปจนถึง ข้อที่7ค่าธรรมเนียมเบ็ดเตล็ด นะครับก็ให้เรา อ่านเอง ข้อ1เป็นเรื่องของค่าธรรมเนียมทำสัญญา ข้อ2เป็นค่าธรรมเนียมจดทะเบียนบุริมสิทธิ์ข้อ3ค่าธรรมเนียมสลักหลัง เปลี่ยน แก้ข้อความในสัญญา ข้อ4ค่าธรรมเนียมตราสินไม่ใช่คดีอาญา ข้อ5ค่าธรรมเนียมชันสูตรไม่ใช่คดีอาญา ข้อ6ค่าธรรมเนียมอายัดทรัพย์ไม่ใช่คดีอาญาและข้อ7ค่าธรรมเนียมเบ็ดเตล็ดนะจำ เรื่องของตัวเลขในอัตราค่าธรรมเนียมเพราะ กรมการปกครองสามารถนำเรื่องนี้มาออกข้อสอบได้นะครับ เพราะฉะนั้นจบแล้วในเรื่องของทะเบียนนิติกรรม อาจารย์จะทวนให้เราอีกทีว่า ทะเบียนนิติกรรมเนี่ย นะครับที่อยู่ในอำนาจของนายอำเภอจะมีอยู่4ประการนี้เท่านั้น นะครับ ตำราที่อ้างอิงนะคือ1ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ที่ใช้คำว่าจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่และ2ตำราของ ส่วนการบริหารงานทั่วไป นะครับ ที่บอกว่ามีเฉพาะเรื่องซื้อขายแลกเปลี่ยนให้และจำนองนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้น ในเรื่องซื้อขายแลกเปลี่ยนให้จำนองเนี่ยก็จะไม่มีอีกถ้าเราไปเจอในเรื่องของกฎหมายประมวล กฎหมายแพ่งและพาณิชย์อาจารย์จะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีก ถือว่าเราเรียนในส่วนนี้แล้วนะครับมันจะซ้ำกัน ก็ทั้งหมดทั้งปวง ก็ขอให้เราได้ไปทบทวนเนื้อหา อาจารย์ก็จะติวให้เราเต็มที่นะครับ คนที่ซื้อหนังสือชุดนี้ไปก็จะมีรหัสผ่าน ทุกครั้งที่มีการอัปเดตนะอาจารย์ก็จะแจ้งผ่านทางหน้าเฟซ นะหรือให้คุณนัทเขาแจ้งว่ามีการอัปเดตเนื้อหาตรงนี้แล้ว ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดนี่คือสิ่งที่ลูกศิษย์จะได้เปรียบ คนอื่นๆนะครับข้อมูลอะไรใหม่ๆก็จะลงให้ทันทีนะครับส่วนของทะเบียนนิติกรรมอาจารย์ก็ขอจบ การติวให้เราเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ